ก็จะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปนะครับ และก็ทำในทุกสถานี ซึ่งต่อจากนี้ก็เห็นบอกมีของหอการค้า ใช่ไหมครับ ไม่เห็น ซึ่งผมดูมาในชื่อ อยู่ใน อยู่ในโซเชียลนะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าเราจะมีความว่างตรงกันไหม เมื่อสักครู่ก็คุยกับท่านนายอำเภอเรื่องการ ที่วัดโนนเมือง โนนเมือง ท่านใดเห็นชอบให้คุณ มงคลโอสายไทยนะครับ โอสายไทยนะครับรองประธานหอการค้านะครับเป็นประธานกตตลนะครับ ขอ ยกมือด้วยครับ ต้องยกเลยนะ
คุณเอกฉันท์ ลดพร
พุทธพร อาทยพันธ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมเป็นรองประธานกตตลยกมือครับ
เป็นรองเหรอ ครับ
ตามความประสงค์นะ
ครับครับ
หรือที่นึกอยากจะ
งานยุ่งอยู่แล้ว
เอามือลงนะครับ ก็
ครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณ ท่านพันตำรวจเอก ชลิตศรีหาหนูครับ และก็คณะกรรมการทุกท่านครับที่ให้โอกาสได้ ผมมาดูแลในส่วนของการ ตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของตำรวจ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เนื่องจาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ มี ผู้มาร้องเรียนกับผมอยู่บ่อยๆเพราะว่าผมได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วก็
รองประธาน
ปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะครับ มีคนมาร้องเรียนเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ อยู่บ่อยๆผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าผมได้มีโอกาสได้เข้ามาเป็นคณะกรรมการของกตรผมก็จะพยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้ ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่า เขาบอกว่า บุคลากรทางการแพทย์นี่ ได้รักษาผู้ป่วยที่จิตเวชเนี่ย รู้สึกว่า ไม่ได้รับความปลอดภัย แล้วก็ขณะที่ผมร่วมประชุมอยู่ก็มีการพยายามที่จะแก้ไขอยู่ นะครับ และอีก อนาคตที่จะร่วมปฏิบัติงาน ทำงานร่วมกัน ก็จะขอทำงานให้สอดคล้องไปกับทางกตช.ที่กำหนดนโยบายมา แล้วก็ จะ พยายามทำงานให้ สอดคล้องกับคณะ กรรมการนะครับเพื่อที่จะประเมิน การบริหารงานของทางตำรวจ แล้วก็จะเป็นกระบอกเสียงนะครับให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบว่า ขณะนี้ทาง สถานีตำรวจของเราที่นี่ทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนเงียบสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จากการที่ผมมอนิเตอร์อยู่ในไลน์นี่แต่ละวันนี่ทุกท่านทำงาน เข้มแข็งแล้วก็รู้สึกว่า ปฏิบัติหน้าที่กัน ด้วยความ ลำบากอยู่ก็มีนะครับ แล้วก็ขอชื่นชม ในผลงานครั้งล่าสุด ที่สามารถจับคนร้ายโดยคนร้ายมีการ หลอกล่อหรือก็ สลับขาหลอก ทำให้การปฏิบัติหน้าที่นี่ ลำบากแต่ว่าก็สามารถปิดคดีได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าข้อมูลจากการที่ได้รับทราบมานี่เป็นข้อมูลที่เริ่มต้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเลยแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็ สามารถเอาข้อมูลที่แท้จริงเข้ามาตามจับได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ จะ ปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มกำลังเพราะว่าจากปีที่ผ่านมา ประธานของกตรนี้ ได้สร้างมาตรฐานไว้สูงมากซะจนว่าผมเริ่มจะหนักใจแล้วว่าปีต่อไปจะได้อันดับหนึ่งเหมือนเหมือนปีที่ผ่านมาหรือเปล่า ก็ขอบคุณครับ
ก็ต่อไปเมื่อมีการเลือกประธานนะครับ ก็คงมีกรรมการทุกท่านแล้ว ต่อไปบัตรประจำตัวนะครับ บัตรแสดงตนของกตตร
ถ้าอย่างนี้แล้ว ผมขออนุญาตคุยกันรอบๆนะครับว่า
ได้ได้ได้
เราจะรวบรวมได้สักเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็จะมาแจ้งให้กับที่ประชุมทราบอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตูมเดียวนะตูมเดียวเยอะไป
ครับ
เอาแบบได้กี่ชุดกี่ชุด
ก็ค่อยทยอยตามกำลังที่เรา
พอ
พอพอหามาได้
ครับ
ครับ คือ ใกล้จะเข้าช่วงหน้าเทศกาล ทางพวกผมได้ปรึกษาหารือกันว่าการเปิดสถานบันเทิงนี่เขาจะ เปิดไปถึงตีสี่ ได้ยินว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับตามที่ประกาศ
มีมีห้าจังหวัดครับ ร้อยเอ็ด มีจังหวัดท่องเที่ยว
ใช่ไหมครับแต่ร้อยเอ็ดไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดนี่ ถ้าเกิดว่าเราจะ พิจารณาเรื่องการจำหน่ายสุรา ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า สามารถที่จะหยุดจำหน่ายแล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวนี่เขาได้ผ่อนคลายเพื่อที่จะก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยเพื่อให้ไม่ ไม่มีอาการของความมึนเมา มีมีมาตรการตรงนี้ หรือเปล่าครับ
กดไลค์กดไลค์หน่อยไหม
เดี๋ยวขอขออีกภาพนะครับ ครับขออีกภาพ ครับเรียบร้อย
เอากดไลค์กดไลค์
พี่นึกไรบ่ ผมเดี๋ยว
เป็นชื่อ
หนึ่งสอง
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
หนึ่งสองสาม อีกภาพครับ หนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสาม ครับเรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ